สวัสดีครับเพื่อนๆนำพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นพระในกรุนะครับเพื่อนๆบางทีเราเล่นพระไม่เป็น เราเพียงแค่จดจำธรรมชาติความเก่า ของพระ เห็นแบบนี้ให้รู้ทันทีว่าเก่า เป็นการศึกษาแบบง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรเยอะแยะ จดจำหน้าพระไว้ว่าแบบนี้แท้ พระแท้ส่วนมากจะพบเจอยาก ไม่ค่อยมีให้เห็นโดยทั่วไป ส่วนพระเก๊จะออกมาเกลื่อนตลาดไปแผงนั้นก็เจอแผงนี้ก็เจอ พระแท้ยังมีให้บูชานะครับลองติดต่อทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุดูครับเพื่อนๆบูชาโดยตรงจากทางวัด โดยที่ไม่ต้องผ่านบุคคลที่สาม อยากทำบุญท่านทำโดยตรงที่วัดได้นะครับเพื่อนๆพระแท้ที่หลวงพ่อโพอดีตเจ้าวาดเก็บไว้ยังมีอยู่ที่วัดนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ